สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง วิธีอยู่ให้ใครๆเขารัก บทความจากเพจนิสนบุ๊กกันนะคะ ข้อหนึ่ง รูปร่างเป็นสิ่งแรกที่จับตาคน หากรูปร่างไม่ดีก็จงทำตัวให้มีความสามารถเฉพาะทางสักหนึ่งอย่าง หากความสามารถเฉพาะทางก็ไม่มี จงเอารอยยิ้มเป็นการผูกมิตรกับผู้คน อย่าเป็นคนหน้าตาไม่ดี แถมนิสัยยังไม่ดีอีกต่างหาก ข้อสอง บุคลิกเสื้อผ้าหน้าผมมีส่วนสำคัญ หากปรับแล้วมันไปคนละทาง ก็เน้นที่สมถะเรียบง่าย แต่ดูดีก็พอ ข้อสาม เวลาไหว้ใคร อย่าเพิ่งรีบลดมือลง ค้างไว้สักครู่ ดีกว่าไหว้แบบขอไปที ข้อสี่ ขึ้นต้นการสนทนาด้วยคำว่า พวกเราให้ความรู้สึกที่ดีกว่า ข้อห้า อย่ายืมเงินเพื่อน หากหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะจำเป็น ก็ต้องรีบใช้คืน ข้อหก เวลามีแขกมาเยี่ยมบ้าน อย่ายัดเยียดให้เขาดูอัลบั้มรูปของคนในครอบครัว ข้อเจ็ด ยืนหยัดที่จะไม่นินทาผู้อื่นลับหลัง เพราะคำนินทาเหล่านั้น จะไปถึงคนที่ถูกนินทาแน่นอน ข้อแปด หากใครมานินทาคนอื่นให้คุณฟัง อย่าร่วมผสมโรง หรือพยักหน้า แค่ยิ้มและเดินเลี่ยงออกมาก็พอ ข้อเก้า อย่าเล่าเรื่องอดีตให้ใครเขาฟังจนหมดเปลือก เหลือทางให้เขาได้รู้สึกดีบ้าง หากปูมหลังของเราไม่ดี วันหนึ่งมีคนรู้เข้าก็ให้เขาเลือกคบเราที่ปัจจุบัน หากเขาเลือกมองเราที่อดีตก็ช่างเขา ข้อสิบ ให้เกียรติและใส่ใจเขา แม้เขาจะไม่ชอบขี้หน้าคุณ กับคนที่ไม่ชอบขี้หน้า ให้ใส่ใจเรื่องงาน ไม่ใส่ใจเรื่องส่วนตัว ข้อสิบเอ็ด ประเมินข้อเสียของตัวเองให้คนอื่นฟังบ้าง อย่าเจอหน้าเมื่อไรก็โอ้อวดตัวเองให้เขาฟังอย่างเดียว ข้อสิบสอง ชื่นชมคนอื่นบ้าง แม้เรื่องนั้นจะเป็นสิ่งเล็กน้อยในความรู้สึกของคุณ แต่อาจเป็นเรื่องใหญ่แล้วสำหรับเขา ข้อสิบสาม อย่าเห็นการที่คนอื่นยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเป็นเรื่องปกติ เรียนรู้ในการเป็นคนมีจิตสำนึกคุณ ข้อสิบสี่ อย่าเอาแต่พูดโดยไม่ยอมรับฟัง จะทำให้เรื่องราวบานปลาย ฝึกเป็นคนรับฟังบ้าง จะได้รู้สึกว่า การที่ต้องทนนั่งฟังคนอื่นพร่ำนั้นมันน่าเบื่อเพียงใด ข้อ สิบห้า เคารพผู้ที่อยู่ในฐานะด้อยกว่า ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้าน คนสวน เด็กวิ่งเอกสาร ไม่มีเขาเหล่านั้น ทำงานเหล่านี้แทนเรา เราเองนั่นแหละที่ต้องทำงานเหล่านั้น ข้อ สิบหก เวลาต้องตบมือในที่ประชุม อย่าตระหนี่การเอามือสองข้างไปกระทบกัน ข้อ สิบเจ็ด ก่อนตั้งคำถาม คิดให้รอบคอบ คำถามบางคำ ไม่อยากถามก็ต้องถาม แหวนเธอสวยจัง แพงน่าดูเลยใช่หรือเปล่า บางคำถามต่อให้อยากรู้ก็ไม่ต้องถาม เช่น พ่อแม่เธอตายหรือยัง ข้อ สิบแปด เปลี่ยนคำว่า ไม่ เป็น ขอพิจารณาก่อนนะครับ ผมจะพยายาม หากหนูได้คำตอบแล้ว หนูจะติดต่อกลับไปนะคะ ข้อ สิบเก้า โลกนี้ไม่มีมิตร หรือศัตรูที่ถาวร ไม่มีเรื่องใดถูกผิดจนไม่อาจแก้ไข บางคนที่เป็นคู่อริในวันนี้ พรุ่งนี้อาจกลายเป็นคนสนิท เรื่องที่ไม่ถูกใจในวันนี้ เราอาจเป็นคนกระทำในวันรุ่งขึ้น ฉะนั้นอย่ากัดไม่ปล่อย ขอบคุณบทความจากเพจนิสนบุ๊ก ขอบคุณค่ะ